Do that one dance, baby. Baby. That, that one.
Don't you cry, baby, even if it's more than die.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับช่อง Tonggy Natrada.T อีกแล้วนะคะ วันนี้แบบมาแบบนี้เนาะ คือเนี่ยเป็นเป็นชุดพละของโรงเรียนเดิมนะคะ ทุกคน คือวันนี้นะคะ ตอนจะมา how to นะคะ แต่งหน้าไปโรงเรียนแบบแบ๊วแบ๊วแบบดูสดใสดูร่าเริงนะคะ ไม่เอาแบบธรรมชาติ ไม่เอาแบบใสๆเนาะ คือเราไม่สามารถที่จะใสๆได้แล้วนะคะ ทุกคน ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ที่ลงไปแบบประจำเลยเนาะ ไม่ว่าจะไปมหาลัย ไม่ว่าจะไปโรงเรียน คือใช้มาตลอดก็คือ อันนี้นะคะ ทุกคน เป็นไฮยานะ ทุกคน เป็นสองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ ทุกคน เราก็จะลงไปเลย มันทำให้ผิวแบบผิวนุ่มชุ่มชื่นอะไรแบบนี้ มีน้ำมีนวลเนาะ นะครีมก็จะประมาณนี้นะทุกคน เห็นไหม ก็จะลง เราก็จะ warm warm ที่มือก่อน ก็จะลงไป เดี๋ยวเราจะมาลงลิปมันก่อนนะคะ ลิปมัน เป็นของ Cathy Doll นะคะ เป็น อ่า water มันจะเป็นคล้ายๆครีมน้ำแตกอะค่ะทุกคน เออ รู้จักไหม เนี่ยมันจะเป็นเนื้อแบบนี้ พอทาไปแล้วมันก็จะสลายไปเป็นน้ำ แตกตัวไปเป็นน้ำประมาณนี้ทุกคน ก็จะลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้เนาะ เนี่ยมันก็จะได้ผิวขาวใสขึ้นมาหนึ่งระดับนะคะทุกคน จะใช้เป็น cushion นะคะ สามารถใช้เป็น cushion ของอะไรก็ได้นะคะ ทุกคน เราจะแบบเอามาตบแบบให้มันดูปกปิดจุดด่างดำปกปิดมองจุดหมองคล้ำอะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องลงเยอะค่ะ ก็ลงไปแบบนี้ประมาณนี้ อ่า ในส่วนของแป้งฝุ่นก่อนนะคะ แป้งฝุ่นใช้อะไรก็ได้ แป้งแคร์ก็ได้ทุกคน เราก็จะลงแบบธรรมดาเลยแบบแบบนี้ แต่งหน้าราคาหลักสิบหลักร้อยค่ะ ไม่มีหลักร้อยอะแทบมีแต่แค่หลักสิบอะทุกคน จริงๆ เป็นแป้ง แป้ง อ่าเขาเรียกว่าแป้ง ไม่ใช่สิ แป้งผสมรองพื้นตัวนี้นะคะ ทุกคน แบบนี้เราก็จะใช้คู่กับแปรงแล้วก็แต้มไปบริเวณใต้ตา รอบดวงตาอะไรประมาณนี้นะคะ แบบนี้ เอาแบบจุดแบบค้ำๆ จุดมีแบบรอยค้ำรอยอะไรแบบเนี้ย เราก็แต้มลงไปนะคะ โอเคนะ ประมาณนี้เนาะ ต่อมานะคะ ทุกคนเป็นคิ้วนะ เป็นคิ้วนะคะ เราก็จะปัดคิ้วก่อน ปัดคิ้วก่อนค่ะ เอาพวกเศษฝุ่นอะไรแบบเนี้ย ตามคิ้วเราออกก่อนนะคะ เออ ประมาณนี้เนาะ ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็แปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ จิ้มไปที่สีอ่อนๆนะคะ ทุกคน สีอ่อนสีนี้ เราก็ลงไปเลยค่ะ ทับซ้อนอะ งานแท่งเดียว ถ้ามันเกินก็เอานิ้วค่ะ ไม่ต้องไปอะไรมากมาย เอานิ้วขูดออก ประมาณนี้ แล้วก็เติมให้มันแบบเท่าๆกัน แล้วก็หนีบขนตาปกติค่ะ หนีบไปเลย ในเรื่องส่วนของปากขนตาเนี่ยไม่ต้องไปใช้มาสคาร่าสีดำนะคะทุกคนเดี๋ยวมันจะดูเลอะเทอะ เราก็ใช้อันนี้นะคะทุกคนเห็นไหมเป็นเซรั่ม อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะของเมจิบัตเตอร์ไฟนะคะทุกคนที่เอามาปัดผมปัดอะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นมาสคาร่าสีใสๆนะคะ ลิปนะคะของ ตัวนี้นะมันเป็นซื้อมาจากจีนแท่งละยี่สิบสามสิบบาทเองทุกคนเป็นสีนูนๆนะคะแต้มไปอย่างนี้เนาะ อ่าอย่างนี้นะคะแบบนี้ เอาพอแบบปากไม่ซีดนะแบบนี้ ต่อมานะคะเป็นลิปอันนี้เนาะของอะไรก็ไม่รู้ ซื้อมายี่สิบสามสิบบาทเหมือนกันซื้อมาจาก Shopee นะคะส่งมาจากจีนเนาะมันจะเป็นสีแดงๆแบบนี้เราก็เอาแค่แบบ อันเนี้ยค่ะแล้วก็เอามือลูบ แล้วก็อืมแบบเนี้ย แค่นี้จบค่ะจบ จบแล้วไปโรงเรียนจบจบต่อมาค่ะทำผมค่ะทุกคนทำผมเนาะแบ่งค่ะเดี๋ยวจะแบ่งอันนี้ก่อน วันนี้จะติดหางม้านะคะทุกคน แบ่งแบ่งหน้าม้าลงมาแบบนี้แล้วเราก็มัดขึ้นไปรวบขึ้นไปเลยค่ะปกติ แบ่งอีหน้าม้าเนี่ยออกมา ก็รวบผมปกติ เร็วไหม มันไม่มีอะไรมากไงแต่งหน้าไปโรงเรียน เน้นบำรุง แต่งหน้าไปโรงเรียนส่วนมากเขาจะเน้นบำรุงกัน ปกติอ่ะทีนี้จบแล้วมัดจบแล้วใช่ไหม ต่อมาค่ะทุกคนอันนี้เป็นหางม้านะคะแล้วก็ผูกหางม้าลงไปเลยค่ะแต่เราต้องเลือกหางม้าสีดำนะคะทุกคนจะไปเลือกหางม้าสีแบบออกสีอะไรแบบนี้มันจะโป๊นะ ถ้าใครมีโบแบบ โบสีน้ำเงินอะไรแบบนี้ก็เอามาผูกนะคะทุกคนแต่ตองไม่มีเนาะ ต่อมานะคะทุกคนเรามาเก็บข้างหน้า แบ่งให้มันเท่ากันค่ะแสกกลางทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ทวิน ทวินเทลนะคะที่ผมของเรานะคะนี้ จบ แล้วก็เอากิ๊บดำปักค่ะ เอากิ๊บดำปักไปก่อน เรายังเพิ่งอย่าเพิ่งไปเก็บงานมันนะคะทุกคนอย่าเพิ่งไปเก็บงานมัน ทำไปก่อนสองข้าง เนี่ยรู้สึกว่ามันยังไม่พองใช่ไหมทุกคนก็เอา หน้าแปรงแต่งหน้าเหมือนเดิมครับ ดันดันมันให้พองๆ ข้างนี้ตรงกันดันให้มันพองๆแล้วก็เอาหวีเก็บรายละเอียดแบบนี้จบแล้วก็ไล่ผมไล่ผมอะไรแบบนี้ก็เหมือนเดิมไล่ผมก็นี่ค่ะเมจิบัตเตอร์ฟลายเหมือนเดิม เห็นไหมรูปลงมา ก็เอาไปเก็บผมที่มันแบบมีส่วนเกินออกมาอะไรแบบนี้ แค่นี้จบ เรียบร้อยนิดนึงเออโอเคไหมสวยไหมดูทุกมุมมองเป็นยังไงเออหวานเออกอยใจกรุบไหม ปากแบบ ปากยังได้อีกใช่ไหมปากยังได้อีกก็เติมปากอีกนิดนึง เติมปากอีกนิดนึง อ่าพอจบสวยแหละแค่นี้พอนะคะทุกคน อ่ะให้ดู finish look นะคะ ประมาณนี้ ค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวมารอติดตามนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย